มาดูบทสรุปผลงานของทีมยักษ์ใหญ่ครับที่ลงเตะเล็กที่สองนัดแรกในศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปติดตามในรายงานในช่วงไทยลีกโฟกัสกันครับ
ไทยลีกโฟกัสวันนี้จะพาไปดูภาพรวมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งไฮไลท์น่าจะอยู่ที่การช่วงชิงตำแหน่งรองจ่าฝูง ระหว่างทีมอันดับสองฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กับอันดับสามกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่มีคะแนนห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียว วันเสาร์ที่ หก สิงหาคมเมืองทองยูไนเต็ดได้ลงเล่นก่อน โดยต้องไปเยือนการท่าเรือไทย เอฟ ซี ทีมอันดับ หก ของตารางทีมกิเลนผยองที่เริ่มคืนฟอร์มมาตั้งแต่ท้ายเลกแรก ทำเกมได้ดีก่อนจะเอาชนะเจ้าบ้านที่เหลือผู้เล่น สิบ คน ตั้งแต่ครึ่งแรกไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ โดยทั้ง สาม ประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังจากการยิงของปิยพลบรรเทา เหมาคนเดียว สอง ประตู และคริสเตียนคาคาวอีก หนึ่ง ประตูช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายเมืองทองส่งร็อบบี้ฟาวเลอร์ อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ ลงสนามเรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วสนาม หมดเวลาเมืองทองยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนน ขยับจากอันดับ สาม ขึ้นมารั้งอันดับ สอง ชั่วคราว
About score more goals and they keep the ball. This is the, the story of the game.
การ rotation หรือการสลับสับเปลี่ยนเอานักเตะมาใช้งาน ก็ต้องดูในเรื่องของสภาพร่างกายเป็นหลักด้วย อย่างวันนี้ก็เด็กก็ ยิ่งมาเจอเหลือ สิบ คนก็ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาจาก สอง นัดที่แล้วก็ทำให้มีผลชัดเจนครับ
ถัดมาวันอาทิตย์ เจ็ด สิงหาคม เป็นคิวของชลบุรี เอฟ ซี ที่ต้องไปเยือน ที โอ ที เอส ซี ทีมอันดับ สิบหก ของตารางบ้าง เกมนี้ฉลามชลเป็นฝ่ายครองเกมมากกว่า แต่ก็ยิงได้ประตูเดียวจากเนฟาเบียโน ศูนย์หน้าชาวบราซิล ตั้งแต่นาทีที่ สิบหก ทำให้ชลบุรี เอฟ ซี มี สามสิบแปด คะแนน แซงกลับมายึดอันดับ สอง เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น หลังเกมเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย เพราะดันมีแฟนบอลกิเลนผยองที่เข้าไปเชียร์ผิดสนาม แถมยังทำตัวป่วนตะโกนด่าสินทวีชัยหทัยรัตนกุล ผู้รักษาประตูชลบุรี เหมือนกับโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติก่อน สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนฉลามชล พากันล้อมกรอบจะเอาเรื่องดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาห้ามทับเอาไว้ได้
จริงๆแล้ววันนี้ทั้งเทิดศักดิ์ทั้งพิภพเนี่ยยังเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับ และก็เอออดุลเองก็เพิ่งหายจากบาดเจ็บด้วยนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าความฟิต ในแดนกลางเนี่ย ยังยังไม่ดีเท่าที่ควร ครับ แต่ผลก็คือสามคะแนนก็โอเคครับนะครับ
ถือว่าก็เป็นความผิดพลาดที่ เหมือนเดิมของ ที โอ ที นะครับเสียง่ายมากๆนะครับแต่ว่าในครึ่งหลังก็เราปรับมาสู้เต็มตัวนัดแรกกับ ชลบุรีแล้วเรากดดันได้พอสมควรแต่ว่าต้องยอมรับว่าเกมริมเส้นทำได้ เดินได้ตามแผนแต่ว่าเปิดทิ้งเปิดกว้างก็คือใช้โอกาสในการเข้าทำเกินเกินไป
หันมาดูจ่าฝูงบุรีรัมย์ พี อี เอ แม้จะขาดแฟรงค์โอฮันซาดาวยิงตัวหลักที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนทำศึกแอฟริกัน ยู ยี่สิบ แชมเปี้ยนชิพแต่ทีมก็ยังแข็งแกร่งและดุดันเหมือนเดิม ก่อนจะเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่น เอฟ ซี ไปได้ สองประตูต่อศูนย์ จากการยิงของจักรพันธ์แก้วพรหมและสุชาวนุชนุ่มคนละประตูนำโด่งเป็นจ่าฝูงต่อไป ส่วนทางด้านศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบห้า ของตารางเสื้อลายขาวฟ้าก็เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับศรีสะเกษเมืองไทย เอฟ ซี ทีมอันดับ ห้า ของตารางไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เดอะบลูมาลินได้ประตูนำจากอัธพงษ์หนูพรมก่อนที่วุฒิชัยทาทองจะยิงตีเสมอให้ทีมเยือนในช่วงก่อนหมดเวลา แปด นาทีแบ่งหนึ่งคะแนนกลับไปได้อย่างหวุดหวิด ผลการแข่งขันคู่ที่เหลืออาร์มี่ยูไนเต็ดเสมอกับบางกอกกราส เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอส ซี จี สมุทรสงคราม เอฟ ซี แพ้เชียงรายยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อสี่ ขณะที่ราชนาวีสโมสรทีมบ๊วยของตารางเฉือนเอาชนะ บี อี ซี เทโรศาสนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนคู่ระหว่าง ที ที เอ็ม พิจิตรกับอินซีเพื่อนตำรวจต้องเลื่อนการแข่งขันเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับสนามแข่งขัน สรุปตารางคะแนนล่าสุดจ่าฝูงยังเป็นบุรีรัมย์ พี อี เอ แข่ง สิบแปด นัดมี สี่สิบห้า คะแนน ทิ้งอันดับสองชลบุรี เอฟ ซี อยู่ เจ็ด คะแนน อันดับสามเป็นเมืองทองยูไนเต็ดมี สามสิบเจ็ด คะแนน ขณะที่ ที โอ ที เอส ซี ขอนแก่น เอฟ ซี และราชนาวีสโมสรยังรั้ง สาม อันดับท้ายตาราง ซึ่งในวันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้ ทีมนำหัวตารางอย่างบุรีรัมย์ พี อี เอ ชลบุรี เอฟ ซี และเมืองทองยูไนเต็ด มีโปรแกรมลงทำศึกพร้อมกันทั้ง สาม ทีม ซึ่งจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอันดับตารางหรือไม่ ต้องมองกันแบบตาห้ามกระพริบ ที่สำคัญแฟนบอลอย่าหลงสนามเข้าไปด่าทีมคู่แข่งอีก นอกจากจะไม่สร้างสรรค์ไร้วัฒนธรรมแล้ว ท่านอาจจะเจ็บตัวออกมาจากสนามอีกด้วย